มีหลายวัดหลายที่นะครับท่านผู้ชมฮะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวพาไปต่อกันอีกหนึ่งวัดเลยพิธีอัญเชิญเทียนพรรษาพระราชทานที่วัดช่องลมนนทบุรีนะครับท่านผู้ชมฮะเมื่อเย็นวันที่สิบกรกฎาคมที่ผ่านมานี้แหละครับที่วัดช่องลมปากเกร็ดนนทบุรีนะฮะมีพิธีอัญเชิญเทียนพรรษาพระราชทานจากทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพนวดีนะครับจัดขึ้นอย่างสง่างามและอบอุ่นด้วยนะครับโดยมีผอ.ฟ้าพรทิพาสุพรรณนุกูลเป็นผู้อัญเชิญและประธานในพิธีนะฮะงานเนี่ยเริ่มตั้งแต่เวลาประมาณห้าโมงเย็น
ค่ะ ค่ะ
นะฮะเพราะว่าคนก็เข้าวัดทำบุญกันเยอะนะครับขบวนแห่อัญเชิญเทียนพรรษาและพัดรองพระราชทานที่เดินวนรอบพระอุโบสถสามรอบนะครับนี่ก็มีบรรยากาศภาพตรงนี้มาให้ได้ดูด้วยนะครับก็เรียกว่า เป็นงานบุญใหญ่นะฮะเสริมสิริมงคลให้แก่ผู้ที่ไปร่วมงานทุกคนนะครับจากนั้นทุกท่านนะเทียนพรรษาถูกนำเข้าสู่ศาลาการประเรียนพร้อมพิธีจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยถวายความเคารพพระฉายาลักษณ์ทูลกระหม่อมหญิงนะฮะโดยมีการถวายเทียนพระราชทานเครื่องไทยธรรมแด่พระสงฆ์และสามเณรด้วยนะครับรวมถึงพิธีกรวดน้ำซึ่งก็เต็มไปด้วยความอบอุ่นและความหมายที่ลึกซึ้งนะครับจากนั้นเวลาประมาณหกโมงเย็นนะฮะประธานในพิธีเข้าสู่พระอุโบสถถวายพุ่มเทียนจุดเทียนพรรษาในตู้เทียนนะฮะเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาอย่างสมบูรณ์ก่อนที่จะปิดท้ายด้วยการเวียนเทียนของพระสงฆ์และก็คนที่ไปร่วมทำบุญไปร่วมงานด้วยนะครับรำลึกถึงวันอาสาฬหบูชาวันสำคัญทางพระพุทธศาสนานี่เพราะว่าอันนี้เป็นวันที่สิบก็คือวันพฤหัสวันอาสาฬหบูชานะครับเดี๋ยวมีภาพบรรยากาศมาให้ได้ดูกันนะครับ
ค่ะ
สันทิฏฐิโกอาคาริโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตาโพวิญโยเหติตวะคาโตภะคะวะตาธัมโมสันทิฏฐิโกอาคาริโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตาโพวิญโยเหติตวะคาโตภะคะวะตาธัมโมสันทิฏฐิโกอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอาถปุริสปุคาเอตภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขิน โยอัญชลิกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสติ
สุปฏิปัน
โนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีติปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะติทางจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุพลาเอตภะคะวะโต
สาวก
สังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลิกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสติ